ที่น่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับ ก็คือขี้วัวเนี่ยในสัปดาห์ที่3เนี่ยมีใบแซมที่4งอกขึ้นมานะ
Wow.
สวัสดีเพื่อนๆครับ สัปดาห์ที่3นะครับของการทดลองใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้วัว แล้วก็ขี้ไส้เดือน เพื่อหาอัตราการเจริญเติบโต ที่เหมาะสมกับ ต้นหอมแบ่งบั่วเลยลาวที่สุดนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่3แล้ว จะเข้าสู่เดือนแล้วนะครับ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่3เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่าง ทีละกระถางกันเลยนะครับ เริ่มจากกระถางไส้เดือนนะครับ กระถางไส้เดือนสัปดาห์นี้ ก็ใบแซมนะครับ ใบที่3เนี่ย มีความสูงมากกว่า กระถางขี้วัว แล้วก็กระถางขี้ไก่นะครับ ใบแซมที่3ของ ขี้ไก่เนี่ยเพิ่ง ขึ้นมานิดเดียวเองนะครับขี้วัวใบแซมที่3เป็นไง ขึ้นมา ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าใบแซมที่3ของขี้ไส้เดือนเนี่ยสูงปิดเลย สูงกว่าเขาเพื่อนเลย นะ ต่อมาเราจะมาดู ขี้วัวกันบ้างนะครับ กระถางขี้วัว ใบแซมที่3นะอย่างที่บอกไปก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าไม่สูงเท่า กระถางไส้เดือน แต่ที่น่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับ ก็คือขี้วัวเนี่ยในสัปดาห์ที่3เนี่ยมีใบแซมที่4งอกขึ้นมานะ ในขณะที่ กระถางเดือนแล้วก็กระถางไก่เนี่ยยังไม่มีใบแซมที่4เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นมิติของการเจริญเติบโตที่แตกต่างออกไปนะครับ ถึงแม้ว่าความสูงของใบแซมเก่าเนี่ยจะไม่สูงเท่า กระถางนี้ แต่ว่า แซงหน้าเขาด้วยใบแซมที่4นะครับ ขึ้นมาก่อนต้นอื่นเลยสำหรับกระถางขี้วัวนะ ต่อมานะครับเป็นขี้ไก่ กระถางขี้ไก่สัปดาห์นี้เนี่ย ต้นหอมบั่วเลยลาวก็ใบแซม ที่ขึ้นมานะครับ อันเก่านะครับก็สูงพอๆกับเพื่อนแหละเห็นไหม ใบแซมที่2นะครับ ใบแซมที่3ของขี้ไก่เนี่ยเพิ่งขึ้นมากระต่อมเดียวเองนะครับ เห็นไหม เพิ่งขึ้นมานิดเดียวเอง แต่ว่าดูของต้นอื่นสิสูงกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ขี้ไก่ก็ยังดูทรงตัวนะครับ อัตราการเจริญเติบโตช้า กว่ากระถางอื่นๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นขี้วัวเนี่ยถือว่า เซอร์ไพรส์มากเลย นะ ส่วนลักษณะอื่นๆโดยรวมสัปดาห์ที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของขี้วัวกระถาง ใบเขาหักนะครับ โดนลมแล้วก็ช่วงนี้มีฝนก็เลยเอา ไม้ไปดามไว้เพื่อไม่ให้เขาสลัดใบ ไม่เช่นนั้นการทดลองอาจจะ คลาดเคลื่อนไปมากนะครับ นะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับอยากได้ปุ๋ยขี้วัวขี้ไส้เดือนนะครับหรือว่าขี้ไก่นะครับที่โปรไฟล์ หรือว่าคลิกที่ตะกร้า ด้านล่างคลิปนะครับ จะมีลิงก์นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอาลองเอาขี้วัวขี้ไส้เดือนหรือว่าขี้ไก่มาใส่ดูและถ้าอยากรู้ว่าสูตรไหนเหมาะกับบั่วเลยลาวก็ ดูจาก การทดลองในคลิปได้นะครับ นะแล้วนี่ก็คือผลของสัปดาห์ที่ 3 กับการปลูก ต้นหอมแบ่งบั่วเลยลาวนะครับในการใส่ปุ๋ยคอกชนิดต่างๆทั้งขี้ไส้เดือนขี้วัวแล้วก็ขี้ไก่หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆและคอยติดตามกันในสัปดาห์ที่ 4 นะครับว่าเจ้าขี้วัวเนี่ย ที่ว่าเขามีใบแซมที่ 4 มาเนี่ยใบแซมที่ 3 ขึ้นมาเนี่ย อัตราการเจริญเติบโตจะเป็นยังไงจะแซงหน้า กระถางไส้เดือนหรือว่าขี้ไก่ จะมาแรงปลาย ใบสูงกว่าเขาจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย